ส่วนการอภิปรายไปหลังจาก 2 วันที่ผ่านมานอกจากจะคำว่าตรงปกไม่ตรงปกมันไปแล้ว เมื่อวานเมื่อคืนนี้ค่อนข้างที่จะเข้มข้นกันเดียวทีเดียวนะคะอย่างนายชัยธวัช ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลค่ะก็ขึ้นอภิปรายเขาบอกว่าเป็นนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงแน่นอนที่สุดก็คือเรื่องของกองทัพของรัฐบาลนิยามรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งว่ามันอาจจะไม่แตกต่างจากส่วนต่อขยายนะคะของระบบประยุทธ์นั่นเองเป็นเหมือนเขตทหารห้ามเข้ามีเป้าหมายเพื่อที่จะหยุดยั้งการเปลี่ยนผ่านเหนี่ยวรั้งสังคมไทยให้อยู่กับระบบการเมืองแบบเดิมที่อำนาจสูงสุดใช้พลเรือนเนี่ยคุมกลาโหมแต่ว่ายังคงคุมในเรื่องของอำนาจนั่นเองคือพรรคก้าวไกลเนี่ยในช่วงหาเสียงเนี่ยเขาจะบอกว่ามีการปฏิรูปกองทัพ
ครับ ปฏิรูป
ใช่ค่ะแต่คุณเศรษฐาเมื่อวานนี้พูดอย่าใช้คำว่าเรื่องของการปฏิรูปเรามาเพิ่มประสิทธิภาพของกองทัพดีกว่าคำพูดมันก็คล้ายๆกันแหละแต่ว่าเราจะทำอย่างไรลดช่องว่างระหว่างกองทัพกับพี่น้องประชาชนนั่นเอ
แต่คือก้าวไกลเขาก็มองว่าเหมือนส่วนต่อขยายเป็นเขตทหารห้ามเข้าก็คือว่าทหารยังคงกุมอำนาจเหมือนเดิมแม้มีพลเรือนมานั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีก็ตามทีนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามอย่างที่ท่านนายกบอกว่าเหมือนการพัฒนาร่วมกันเหมือนการทำงาน่ร่วมกันไม่อยากใช้คำว่าปฏิรูป
ง ค่ะ ค่ะ คุณสุทินค่ะ ค่ะใช ใช่ค่ะเป็นการพัฒนากองทัพดีกว่าใช้คำนี้นะคะโดยเลขาธิการพรรคก้าวไกลก็บอกนะคะว่าตอนที่แกนนำพรรคจัดตั้งรัฐบาลในช่วงที่มีการหาเสียงอันนี้ก็พูดถึงเรื่องของพรรคเพื่อไทยนะคะก็มีนโยบายบอกปฏิรูปกองทัพเป็นทหารอาชีพแล้วก็เขียนว่าปฏิรูปกองทัพเพื่อป้องกันการก้าวก่ายแทรกแซงทางการเมืองและการบริหารราชการแผ่นดินให้มีความเป็นทหารอาชีพเสนอกฎหมายป้องกันและก็ต่อต้านการรัฐประหารแล้วก็แก้ไขกฎหมายยกเลิกการเกณฑ์ทหารให้เข้ารับราชการทหารโดยสมัครใจค่ะแต่ทีนี้เนี่ยคุณชัยธวัชบอกว่าเมื่อฟังการแถลงนโยบายของรัฐบาลเนี่ยมันกลับไม่มีเรื่องเหล่านี้ค่ะความมุ่งมั่นชัดเจนของแกนนำรัฐบาลเนี่ยมันหายไปจากเรื่องของปฏิรูปกองทัพเพื่อป้องกันการก้าวก่ายแทรกแซงเปลี่ยนเป็นร่วมกันพัฒนากองทัพเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนค่ะจากที่บอกว่าเสนอกฎหมายป้องกันและต่อต้านการรัฐประหารตรงนี้มันก็หายไปไม่แม้แต่จะพูดถึงคำว่ารัฐประหารและแม้รัฐบาลใหม่ชุดนี้จะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนแรกที่เป็นพลเรือนและก็ไม่ใช่นายกรัฐมนตรี
ครับ
แต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยการส่งพลเรือนไปนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในครั้งนี้กลับกลายเป็นการส่งสัญญาณจากรัฐบาลใหม่ว่า รัฐบาลพลเรือนชุดนี้จะไม่ยุ่งไม่แตะกองทัพนโยบายการทหารนโยบายความมั่นคงจะคงอยู่ในมือของกองทัพรวมถึงเครือข่ายของคณะรัฐประหารต่อไปด้วยนะคะนี่คือสิ่งที่คุณชัยธวัช ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลได้มีการอภิปรายไปเมื่อคืนนี้ค่อนข้างที่จะเข้มข้นดุเดือดมากทีเดียวเอาไปฟังเสียงกันค่ะ
บายกองทัพและการเมืองของรัฐบาล ชุดนี้แล้ว ผมอยากจะสรุปสั้นๆครับว่า นี่มันไม่ใช่นโยบายการพัฒนากองทัพร่วมกัน หรือไม่แม้แต่จะใช่เรื่องการปฏิรูปกองทัพ แต่นี่คือนโยบาย เขตทหารห้ามเข้าครับ หมายความว่า คำแถลงนโยบาย เกี่ยวกับกองทัพในการของรัฐบาลชุดนี้ ได้แสดง ส่งสัญญาณว่าการปฏิรูปกองทัพโดยรัฐบาลพลเรือนจะไม่เกิดขึ้น นอกจากสิ่งที่กองทัพออกแบบมาเองและอนุญาตให้ทำ โดยสรุปนะครับ ที่คำแถลงนโยบายด้านการเมืองประกอบกับด้านอื่นของรัฐบาลเป็นแบบนี้ ผมคิดว่า ไม่ใช่เป็นเพราะแกนนำจัดตั้งรัฐบาลตบัดสัตว์หรอกครับ ไม่ใช่เพราะนโยบายที่พูดในตอนหาเสียง เป็นแค่เรื่องเทคนิคหรือคำโฆษณาหรอกครับ และก็ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเป็นรัฐบาลผสมด้วย แต่มันสะท้อนให้เห็นรากฐานทางการเมืองหรือความสัมพันธ์ทางอำนาจที่เป็นจริงของรัฐบาลเศรษฐาหนึ่ง เราฟังคำแถลงนโยบายของรัฐบาลชุดนี้แล้วเห็นอะไรครับ ผมฟัง แล้วก็อ่านหลายรอบ ผมเห็นว่าเราไม่ได้กำลังเข้าสู่จุดเปลี่ยน อย่างที่ท่านนายกแถลงไว้หรอกครับ แต่เรากำลังเข้าสู่รัฐบาล ที่ไม่มีเจตจำนงในการเปลี่ยนแปลง หรือไม่ก็แย่กว่านั้น แย่กว่านั้นคือ การแถลงนโยบายในครั้งนี้มันชวนให้คิดได้ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วรัฐบาลเศรษฐาหนึ่ง ได้กลายเป็น ส่วนต่อขยายของระบอบประยุทธ์ เพื่อพยายามหยุดยั้งการเปลี่ยนผ่าน เหนี่ยวรั้งสังคมไทยให้อยู่กับระบบการเมืองแบบเดิม โครงสร้างเศรษฐกิจและสังคมแบบเก่า และวัฒนธรรมแบบจารีตต่อไป
ขณะที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาครับก็ลุกขึ้นชี้แจงยืนยันว่ารัฐบาลภายใต้การนำของตนเองจะใช้คำว่าพัฒนากองทัพแม้ผลลัพธ์ที่ออกมาอาจแตกต่างกันบ้างตามขีดจำกัดในการทำงานยืนยันว่ากองทัพและประชาชนต้องมีความเข้าใจในการแก้ปัญหาร่วมกันผ่านการวางแนวทางที่ชัดเจนการจะพัฒนากองทัพร่วมกันเป็นเรื่องที่ให้เกียรติกองทัพและภาคการเมืองซึ่งต้องมีเวลาในการทำงานร่วมกันทั้งเรื่องการเกณฑ์ทหารสมัครใจค่อยๆลดหลั่นกันไปรวมถึงขั้นตอนในการจัดซื้ออาวุธในช่วงเวลาที่ประเทศกำลังฟื้นตัว
การที่เราจะพัฒนากองทัพร่วมกันเนี่ย ผมเชื่อเป็นเรื่องที่ ต้องให้เกียรติทางกองทัพ และภาคการเมือง ที่ต้องมีเวลาในการทำงานร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกณฑ์ทหารสมัครใจค่อยๆลดหลั่นกันไป ยืนยันครับเพื่อให้พี่น้องประชาชน ชายไทยทุกคน มีสิทธิ์ในการเลือกประกอบอาชีพ อย่างสมศักดิ์ศรี โดยทำรงไว้ซึ่ง ความมั่นคง ของสถาบันทหาร เมื่อมียามที่ต้องการท่าน มาปกป้องอธิปไตย ของประเทศไทย เรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ภาคส่วนทหารเป็นภาคส่วนที่มีวินัยสูง ได้มีการพูดคุยกันกับผู้นำเหล่าทัพ เป็นการเบื้องต้น นี่ก็ยังไม่ได้เข้าบริหารเลยนะครับแต่ว่าก็ได้ไปฟังความคิดเห็นมาได้ไปพูดคุยกันอย่าง ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่อยากเห็นพี่บ้านเมืองเดินไปข้างหน้าได้ เรื่องของการใช้งบ มาช่วยพัฒนา ช่วยดูแลพี่น้อง ในยามที่เกิดปัญหาเอลนิโน ภัยแล้ง น้ำท่วม วิกฤตทางเศรษฐกิจ ภาคส่วนทหารให้การตอบรับที่ดีครับ ท่านยืนยันว่าท่านพร้อม ที่จะเข้ามาช่วยเหลือพี่น้อง เรื่องของการลด ขั้นตอน ในการ ดูแลเรื่องของการจัดซื้ออาวุธก็เป็นเรื่องที่ มีการพูดคุยกัน ว่าเท่าที่จำเป็นเท่านั้นในช่วงเวลาที่ เศรษฐกิจเปราะบางในช่วงเวลาที่รัฐบาลต้องการงบประมาณ ในการจัดสรรไปสู่ภาคส่วนอื่นๆที่อาจจะมีความจำเป็นมากกว่า
นอกจากนี้นายกยังบอกอีกนะครับว่าขอเวลาหน่อยวันนี้เพิ่งเข้ามาไม่อยากได้ยินการด้อยค่าของกันและกันยืนยันว่าหลังจากที่เริ่มบริหารแล้วจะมีการแถลงร่วมระหว่างภาครัฐบาลและก็กองทัพนะครับรวมถึงการแก้ปัญหาที่ชัดเจนในแต่ละประเด็นที่ถูกหยิบยกมาอภิปราย อีกคนหนึ่งครับที่ลุกขึ้นอภิปรายก็คือนายชวนหลีกภัยสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์โดยพูดถึงคุณสมบัติของนายเศรษฐาว่าไม่ได้ด้อยกว่าคนอื่นที่พรรคไทยรักไทยและเพื่อไทยเคยเสนอเป็นนายกรัฐมนตรี ส่วนตัวไม่ได้เลือกนายเศรษฐาไม่ใช่เพราะคุณสมบัติแต่เพราะมาจากพรรคการเมืองที่เลือกปฏิบัติพร้อมย้อนไปถึงนโยบายของพรรคไทยรักไทยในอดีตที่ทำให้ภาคใต้นั้นเสียโอกาสและได้รับการปฏิบัติที่ไม่เท่าเทียมนอกจากนี้ยังหยิบยกตัวเลข 7,520 คนที่เสียชีวิตไปในภาคใต้จากเหตุความไม่สงบระหว่างปี 2547 ถึง 2566 แต่ปัญหาความไม่สงบในภาคใต้กลับไม่พูดถึงในนโยบายของรัฐบาล นายชวนยังเสนอแนะนะครับว่าอย่าล้ำเส้น อย่าทุจริต อย่าหนีออกนอกประเทศนะครับ อย่าหนีออกต่างประเทศทำอะไรที่มีปัญหาเมื่อพ้นตำแหน่ง อีกทั้งย้ำว่าการมีนักธุรกิจมาทำการเมืองไม่ใช่เรื่องแปลก เป็นเรื่องเป็นประโยชน์ด้วยซ้ำแต่อย่าทำธุรกิจการเมือง ซึ่งบทเรียนในอดีตล้วนมีค่าต่อนายกรัฐมนตรี การจะหนีชะตากรรมเรื่องของคดีก็คือต้องไม่โกง ซึ่งสอดคล้องกับสิ่งที่รัฐบาลแถลงไว้ในนโยบายก็คือแนวนโยบายในการซื่อสัตย์สุจริต รักษาไว้ซึ่งประโยชน์ส่วนรวม ก่อนที่จะกล่าวทิ้งท้ายว่า ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต นายกจะปลอดภัยเมื่ออยู่ครบ 4 ปี หรือไม่ครบก็ตาม โดยไม่ต้องติดคุกอันเกิดจากการทุจริต
ค่ะ นอกจากนี้ก็ท่านชวนเองก็อวยพรนะ
ครับ
บอกให้นายกเศรษฐาเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ
ก็คือว่า ต้องอยู่ครบหรือไม่ครบก็ตามเนี่ย โดยไม่ต้องติดคุก แล้วท่านชวนก็พูดอีกหน่อยหนึ่งนะบอกว่าไม่ไปอยู่ในกลุ่มคนโกง
ยังไงคะ
โกงทั้งโคตร นี่คือ
กลุ่มโคตรโกง โกงทั้งโคตร อันนี้คือคำที่
ครับ
คุณชวนได้มีการอภิปรายไว้นะคะ ทางด้านของนายกรัฐมนตรีก่อนจะชี้แจงประเด็นอภิปรายของนายชวนเนี่ยก็บอกนะคะว่านายชวนเนี่ยพูดชื่อตนเองผิดนะต้องชื่อเศรษฐาสิไม่ใช่เชษฐาและแม้จะเป็นนักธุรกิจมาก่อนแต่ก็ยืนยันบอกว่าการที่จะมายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเพราะต้องการเห็นประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีความตั้งใจมาด้วยหัวใจที่เปิดกว้างมาด้วยความตั้งใจที่จะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติสำหรับสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่าว่าแต่ 7,500 ชีวิตที่ไม่ควรจะสูญเสีย ท่านนายกบอกว่า1ชีวิตเนี่ยก็มากเกินไปแล้วก็เห็นตรงกันว่าความสูญเสียไม่ควรจะเกิดขึ้นส่วนวิธีการเข้าถึงปัญหาและความลึกของปัญหาเนี่ยอาจจะต่างกันหรือวิธีการที่จะนำไปปฏิบัติต่อไปในอนาคตแต่ก็มั่นใจว่ารัฐบาลที่มาจากประชาชนโดยพรรคร่วม 11 พรรคให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ย้ำด้วยว่าการเลือกปฏิบัติต่อพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งโดยผู้บริหารสูงสุดของประเทศถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่บังควร รัฐบาลที่มาจากประชาชนทั้งประเทศไม่ว่าจังหวัดนี้จะมีสสในพื้นที่ภาคใต้หรือไม่ก็เป็นความตั้งใจอันสูงสุดในฐานะนายกที่ต้องให้ความเป็นธรรมให้ความเสมอภาคแล้วก็ให้ความเท่าเทียมกับคนไทยทุกคน ท่านนายกยังบอกด้วยนะคะว่าตั้งแต่ยังไม่ได้รับอำนาจบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยจังหวัดแรกที่ท่านลงไปก็ภาคใต้นะก็คือที่จังหวัดภูเก็ต
ภูเก็ต ครับ
แม้พรรคเพื่อไทยหรือว่าพรรคร่วมรัฐบาลจะไม่มีสสเลยแม้แต่คนเดียวแต่ก็ให้ความสำคัญกับจังหวัดภูเก็ตกับพื้นที่ภาคใต้ซึ่งการกระทำเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ดีกว่าคำพูดว่ารัฐบาลนี้จะบริหารราชการแผ่นดินอย่างไร เจตนารมณ์ชัดเจนค่ะ เพื่อเป็นนายกนำพารัฐบาลที่เป็นของคนไทยทุกคนนั่นเองนะคะ ก็มีเสียงสะท้อนเหมือนกันในช่วงที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการพูดหรือว่าได้มีการแถลงไปบอกว่าท่านนายกเนี่ยท่านไม่ต้องใช้สคริปต์เลยนะ
ครับ
สามารถพูดแล้วก็อธิบายต่างๆ ที่ทางฝ่ายค้านเนี่ยเขาได้มีการพูดถึงได้เลย
โอ้นิ่มๆนะแต่บางประเด็นนี้บางประโยคนี้เชือดเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ อย่าด้อยค่าคนอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ